เออโอ้ยไข่กันยังเขาบ่ได้มาให้เด้แม่จับ จำทอดอันนั้นนะแม่
จำทอดหยัง
เอาลูกอ่ะ
จำปีปีกเป็ดนะ
โอ้ยมันก็บ่พอมันเนาะ
แฮนแฮนแฮน
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลนนำกันเด้ออ่อมปลาดุกพี่น้องเอ้ย
บายหลายเลย
ใส่หมักบวบสบายดีปลาลุงนะลูก
สบายดีพี่น้อง อืม
โดยมื้อนี้คือมาเป็นคนหูผู้ดีแท้
แฮนแฮนลูกแฮนเออ
น้องสาเหตุอสอไม่ใหญ่อยู่นี่ข่อยว่า
แฮนลูกอืม
พี่น้องเอ้ย
บ่ แซ่บบ่
เวลาหมอไปเล่นคำมืดมาหมอสิอสอไม่ใหญ่ ย่านเขาหายคือชิแมน เอ้า
สบายดีพี่น้อง
อสอไม่ใหญ่แน่นี่ อ่ะบอกไม่ใหญ่นะไหม ไม่ใหญ่เอ้ยให้บังคับนอนน้ำในเด้ออีแม่สิไปกินนั่นต้มลำไย
ทางมายังพันในปั่น
ทางนี้โดดตายกันยังวะแม่ ยังว่าเอาโดดคันนี้นะ
ไปนำสร้าง
อืมป้าเอื้อยจะถามกินเอ็มร้อยไหมมีแต่คนเท่าได้นะ โอ้ยให้กูหนบกูกะสิหนบให้กูกราบกูกะสิกราบแล้วว่ะลุงเตี้ย <laughs> กูยอมแล้วบอกพี่ว่าเจ้าเผายอมเขาโลดอ้าย
คันคันที่ถาไป
คนงานกูยังบ่พร้อมแล้ว
ยังไผบัด
จังแล้วกับม่านแล้วกับ ไอ้ตุ้ย ละซุก ซุกปุ๋ยน่ะ
อืม
มันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ อ่อมปลาดุกนา ปีกเป็ดแม่น้องเทนนั่น มาอยู่กินน่ะไปจับที่ทงยางเขาเอามากินเด้อเอาโลด เป็นย่างชอบแก้ม ผู้โยนกับลุงหัก พอบังหำ บักไข่ กระบาชิ้นผู้โยนกับ ผู้โต่งกับดีแท็กตะแหละ อันพอน้องเทน
มด
มัดซี่ มีแต่คนเฮากันยังวะ
แต่ละป้าแล้วสอบหนึ่งว่าสิ สิไปขายซื้อเอ็มร้อยนี่
ไอ้ตุ้ยว่าเมื่อมาแรงอ้ายสิไปหาอันซีซี่ดอกนาง มาใจไข่แห้งนะ
เครื่องสอบแล้วว่า
อืมนั่นสำนั้น ร้อยตัวหก
อ่ะเมียอ่ะอ่ะ เมียเมียเมียพี่พี่พี่
ร้อยสอบตัวหกสอบ น้องขอยถามไอ้ตุ้ยว่าเขาปลูกก็เอาบ่บ่ หักเอาโลด ก็เลยบอกเราว่าสิมาเอาข้าวปูไว้สองซอบอ่ะ ก็สีร้านชอบหนึ่งเนี่ยก็เหลือหาสิบ
อืม หลักแหนแล้วลูก หลักแหนนะบ่ หืมอย่างนี้นะ ทางนั้น กินรถบักหลานะ
อย่าบายอีมี่นั่นนั่นนั่นบายอี
บ่ให้ โอ้
อย่าบาย
ย
มี่นั่นน่ะเห็ดมือนะ
มันลูก
หยุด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 ช้าลูกช้า
น่ะ เห็ดมือเห็ดมือ
อืม
อืมโอ้ยอย่า
ขอใช้มือลูก คนแมวคนมีนะมา
อีนี่มึงกลับไปกินใกล้ๆน้องเนี่ยที่มีเอ้ย
มันพอหันมันเนาะ
อันทำไมทำไม อืมอันทำไมรถนี่สิเอาให้
เอาทำไมลูก พอแล้วอยู่ฉีกของแล้วดิ อันลูกตัวใหญ่นี่เอาตัวใหญ่นี่อ่ะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเค โอเคตัวน้อยตัวนี้
อืมอืมพี่เมียพี่พี่
เอาก็ดูหัวปลาไปมันกินหน่อยแม่อย่ามันฆ่าบ่ อย่ามันฆ่าคอมันบ่ อืม เอาอุ่นหมอปลาไว้ ดูจังหันเนาะเอิญ เกี่ยวเขาแล้วกันบ่ได้เมื่อ ยากเด้
อืม นี่มันยาก
เกี่ยวเขาห้ากับเมื่อกับบ่ไกลบ่ นี่พี่น้องเอ้ยงุมอีเมียไว้แม่มันสิ กินคอ ตื่นมาในเมื่อกับบ่ไกลบ่
อืม
บ่ฮอดดอก
บ่แล้วว่าพืช เมื่อก็บ่ไกลบ่ไกลบ่สิบ่ไปแน่ แน่ตอนนี้พอสั่นเนาะ
เหาะอยู่บ่
ขอไม่ลูกขอไม่นะ
อืม พี่น้องกินอะไรบ่อันนี้นะบ่
นั่นน่ะมันก็มีน้ำจิ้มจ้ะ
ใส่น้ำจิ้มบ่หรือกินโลด
โดยโดยโอ้ย
โอ
ป๋าลูกป๋าป๋า
้
ไก่ เค เอฟ ซี มันนอก ซาถูอย่าให้บาป ซอสมะเขือเทศเดี๋ยวนี้เนาะอันนี้ซอสพริก
อันมาแล้วนั่นจริงนะ
ซาถูอย่าให้บาปพี่น้องบ่ทอย่างปีกเป็ดแม่น้องเพ่นซ้ำหรือว่าเฮาบ่เคยกินบ่ กินของรูๆบ่เป็นบ่ใส่ซอสบ่
อือหือ อืมพอทำไมลูกเอาบินมา
อันนี้นะบ่เอาบ่
อืม
อืมเพชรแต่ตัวนั้นบิไม่เอาตัว
ถือแล้วตัวนี้นะ ถือเพชร
เอาตัวนี้
อืมหืมแมวถูกไปแล้ว เขาจะญาติอะไรมันตกอะไร
อืม แม่ป้าตอนเฮา
ยังว่าแล้วเพิ่นสิได้กินอีกกัน แต่ว่ามื้อ
อ๋อ
กระตุกกระเลน
เล็บมันขูดเด้อ
พูดเนี่ย มันยังออกมาปล่อยมันออกแล้วแม่
จะวนบ่ไปว่า เอาเขาตัวนี้เด้อเกินมา เขาเย็น
อืมอืม
พี่น้องกระโตกใส่
ยากแล้วนะ
มันสิลบนะแม่เอามันออก มันสิลบ
เอามาจ้ะ
ออกไม่ออกออก
อันนี้อ่ะ
เปลี่ยนนะ อืม
แมงไหมบอกเขาหัว
ช่วงน้ำน้องตอนนั้นบ่บกจักเทื่อ น้องตัวเขาซุ่ม ก็มึงตามบ่แล้วมันเจ็บมือนี่
มาตุกลุกเห็นไหม
เอาก่อนเนาะ
จักดินแป๊บจักมีป่าทั้งแน่ ขึ้นหัวตะกี้มักจะลายหนึ่งยังป่าบ่อนนะ
ให้ก็แม่น้องเทนนะเอาคอแรงจะเขียวเขียว
โดย เวลาเบิดแล้ว
อ่า
ลุงบ่เห็นลูกนั่นน่ะ
บุญเนี่ยปลาลุงเห็นกับไปเลยเด้อผม
อืม อืม
จะเห็นโพดและอีหลาเอ้ย ตกเงินลูกหลา